เจ้ากราบพระอรหันต์และมองเข้าไปใกล้ๆเดินขยับเข้าไปใกล้ๆ พระอรหันต์ส่วนมากนี้ที่เราที่มองดูก็ส่วนมากเราก็จะนึกแต่พระผู้ประเสริฐอยู่ใกล้บ้านไกลบ้าน แต่เจ้านึกบ้างไหมพระอรหันต์ที่แท้จริงก็คือสองท่านนี้ นะพ่อแม่ของเรานี่แหละเป็นพระอรหันต์โดยแท้จริง พระที่ว่าประเสริฐที่อยู่นอกบ้าน เจ้าไม่อาจล่วงรู้ได้ว่าพระองค์ไหนเป็นพระผู้ประเสริฐ แต่พระอรหันต์ของลูก สองท่านนี้นี่แหละประเสริฐที่สุด เราอยากจะขอเราอยากจะได้อะไร พ่อแม่ให้เราได้ทุกอย่างเว้นแต่เดือนแต่ดาวแต่ถ้าเราไปขอกับพระผู้ประเสริฐที่อยู่นอกบ้านบางท่าน เราก็ขอไม่ได้แต่พ่อกับแม่ขอได้ทุกอย่างตามใจปรารถนาของเจ้าในวาระวันนี้สิ่งหนึ่งสิ่งไหนที่ลูกอาจจะเคยล่วงเกินต่อพ่อต่อแม่ต่อปู่ต่อย่าต่อตาต่อยายเจ้าก็จะได้กราบลาขอขมากรรมต่อท่านลูกอาจจะเคยล่วงเกินต่อพ่อคนนี้พ่อคนนี้อายุท่านก็มากไปเรื่อยๆแล้ว พ่อจะอยู่กับลูกได้นานก็ต่อเมื่อลูกทำคุณงามความดีสร้างคุณงามความดีปฏิบัติต่อท่าน พ่อเรามีพ่อของเราเพียงผู้เดียวมีแม่ เพียงผู้เดียว เมื่อเราหมดพ่อเราหมดแม่ เราไม่มีที่จะหาน้ำใจของพ่อน้ำใจของแม่ประเสริฐแท้แต่เกิดมาร่วมชายคาในเรือนตน เพื่อนอื่นเป็นหมื่นเป็นแสนไม่แม้นเรามีพ่อมีแม่เพียงผู้เดียวฉะนั้นจงตั้งใจแม้ว่าเราจะบวชแค่ไม่กี่วัน10 กว่าวันขอให้เจ้าจงปฏิบัติกิจตรงนี้เมื่อเข้ามาอยู่ในวัดวาอารามปฏิบัติกิจของเจ้าสวดมนต์ไหว้พระ บิณฑบาตโปรดญาติโยมกวาดลานวัดวิหารลานเจดีย์เวลามีการมีงานเจ้าอาวาสทำเราก็ตามเจ้าอาวาสนะถือว่าเป็นกิจที่เราต้องทำขาดไม่ได้สิ่งต่างสิ่งไหนต่อไปภายภาคหน้าไม่กี่วินาทีนี้เดี๋ยวท่านอุปัชฌาย์ก็จะสอนก็จะบอกก็จะกล่าวว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นข้อห้ามเพราะว่าเราเป็นผู้มีศีลห้าเป็นเบื้องต้นตอนนี้นะบวกกันเข้า227ศีลก็มีแค่10แต่วินัยเยอะเหลือเกินฉะนั้นเราต้องตั้งใจดูพระเก่าที่เขาทำอย่างไรเราก็ทำตามสิ่งที่ดีนะครับเราต้องดูเอาเยี่ยงนะครับแต่อย่าเอาอย่างนะเปรียบเสมือนกากานี้ทุกอย่างเลยกานี้นะขยันตื่นตั้งแต่เช้า นะแต่ว่ากามันกินทุกอย่างมันไม่เลือกแต่เราอย่าเอาอย่างกาเลยกันแต่เอาเยี่ยงได้ก็คือตื่นแต่เช้านะเราอย่ามัวนอนตื่นสายอย่าอายตามกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาสร้างคุณงามความดีบวชตรงนี้ทดแทนอุทิศส่วนบุญนะผู้ให้ผู้ล่วงลับดับขันไปสิ่งหนึ่งสิ่งไหนในวาระวันนี้ลูกตั้งใจบวชแล้วนะกราบลาพ่อพ่อปราบปลื้มใจยิ่งนักเมื่อลูกว่าอยากจะบวชให้พ่อ บุญยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือบุญที่บวชนี่แหละอานิสงส์ในการสร้างทางบุญไม่ว่าจะสร้างนะครับวิหารลานเจดีย์ก็สู้กับการบวชทดแทนพระคุณของพ่อของแม่ไม่ได้ ในวาระวันนี้เจ้าลองนึกดูนะว่าพ่อของเราที่นั่งกันอยู่ตรงนี้ ท่านให้อะไรแก่เรามามากเหลือเกินลูกล่ะเคยให้อะไรพ่อมั่ง เงินนะไม่ต้องมากองหรอกพ่อคนนี้ก็ไม่ต้องการ ที่มีอยู่พ่อก็กินไม่ไหวใช้ไม่หมดแล้วแต่สิ่งที่พ่อต้องการก็คือความรักที่ลูกจะให้กับพ่อเวลาพ่อสอนสั่งตอนอายุ 17-18 เจ้าทำไมไม่ค่อยฟัง พ่อสอนอย่างนั้นพ่อสอนอย่างนี้ เจ้าไม่เคยเชื่อฟังเลย อันนั้นก็ด้วยกิเลสที่มันปิดหูบังตาของเจ้าเราไม่ต้องโทษคนอื่นไม่ต้องโทษเพื่อนฝูงที่คอยชักจูงเรา จะดีจะชั่วมันอยู่ที่ตัวเราทำนะจะสูงจะต่ำมันอยู่ที่เราทำตัวเวลาเพื่อนชวนไปกินเหล้าเราไปกินน้ำส้มก็ได้อยู่ที่ใจของเรานั่นเองเราไม่ต้องโทษเพื่อนตั้งนะโมสามจบเลยนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กายกรรม
กายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
กรรมทั้งสามนี้
กรรมทั้งสามนี้
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
เคยได้สบประมาท
เคยได้สบประมาท
พลาดพลั้ง
พลาดพลั้ง
ล่วงเกิน
ล่วงเกิน
ต่อคุณบิดามารดา
ต่อคุณบิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
และผู้มีพระคุณทั้งหลาย
และผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ต่อหน้าก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ลับหลังก็ดี
ลับหลังก็ดี
แกล้งก็ดี
แกล้งก็ดี
หรือมิได้แกล้งก็ดี
หรือไม่ได้แกล้งก็ดี
ขอคุณบิดามารดา
ขอคุณบิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
และผู้มีพระคุณทั้งหลาย
และผู้มีพระคุณทั้งหลาย
โปรดอโหสิกรรมนี้
โปรดอโหสิกรรมนี้
ให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด
แก่ข้าพเจ้าด้วย
นับตั้งแต่บัดนี้
นับตั้งแต่บัดนี้
เพื่อสืบสาน
เพื่อสืบสาน
และศึกษา
และศึกษา
พระธรรมวินัยต่อไป
พระธรรมวินัยต่อไป
และเพื่อทดแทน
และเพื่อทดแทน
พระคุณของบิดามารดา
พระคุณของบิดามารดา
ที่ได้เลี้ยงดู
ที่ได้เลี้ยงดู
ข้าพเจ้ามา
ข้าพเจ้ามา
จนโตใหญ่
จนโตใหญ่
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
จนตราบเท่า
จนตราบเท่า
เข้าสู่พระนิพพานเถิน
เข้าสู่พระนิพพานเถิด
พ่อแม่ปู่ย่าตายายสาธุดังๆเลยนะ หน้ากราบลงไปสักกราบไป